ไปโรซ่าย่างไปทางมันไปลูกไป โรซ่าไปไปอย่ามาไกลมันไปไป ไปไปย่างไปเลยแล้วแม่อยู่นี่บ่เป็นหยังย่างไป มันบ่มักเด็กน้อย มึงหางมันก็ดิกกิ๊กๆเด้อมึง ไปเด็กน้อยอย่ามาไกลมันลูก โอ้ยน้องเล่นน้ำก็บ่ได้ งางงางงอยู่จุ่มหยัง เฮ้ย ไปเดี๋ยวนี้ป้องไปลูกไป อย่ามาไกลมันให้มันงางงอยู่ผู้เดียวมันเนี่ย เฮ้ย น้องเล่นน้ำก็บ่ได้ หืแพงหลายบ่รถซาเล้งนี่ ให้น้องเล่นน้ำ เฮ้ย อิหยังล่ะบาดนี้ พากันมาแต่ทางใดบัดนี้ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ เลย เฮ็ดให้น้อง นั่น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  น้องเว้านำก็บ่ได้ ยิงเขียวใส่น้องพุ่นน่ะ นั่นอย่าไปใกล้มันเด้ลูก เดี๋ยวเบิ่งหน้านี่นั่นบักคาบหนู คางหึมๆอยู่ เฮ้ย บ่อยากเล่นนำเขาบ่ต้องมามุมนี้เลย เอาแน่ หมายความว่าจั่งใดวะ หึ บ่อยากให้เขาใกล้ไปนอนอยู่ใกล้เขา ย่างมา เอิ้นเฮ็ดหยังย่างมาพี่มาพี่มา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 เล่นนำเขาพี่ อืม หลายอยากเล่นนำเขาบ่ลูก ไปไปเล่นนำเขาเด้อ พุ่นเขาเล่นบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำอยู่พุ่น เออไปเล่นนำเขาไปลูกไป หึหึ อันแม่นั่นไปเล่นนำเขานั่นแม่ลูกนั่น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  นั่นเขาพากันเล่นอยู่นั่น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  หึมันเป็นจั่งใด หึ หึ หึเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดหึให้น้องเล่นนำแหน่สู ให้น้องเล่นนำแหน่ พุ่นโอ้ยหมุนเบิดแต่ละมือ สวนผักเอาเอาเอาไปจึกจึกจึกไปแล้วพุ่นเอา หึหึ หยังนั่งจุ่มให้หยัง ไปไปเล่นนำเขา โอ้ยบักคอเลาะ บักคอเลาะ บักคอเลาะน้อย เอา เอาเสียวจั่งใดแม่ แม่พาไปซั่นไปเล่นนำเขาไป เล่นนำอ้ายเด้อสูให้น้องเล่นนำแหน่สู ให้น้องเล่นนำ อย่ารังเกียจน้องเด้อให้น้องเล่นนำเด้อ เอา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  เฮ็ดน้องแฮงเด้อสู อุ้ยนี่อุ้ยนี่อุ้ยนี่อุ้ยตายอุ้ยตายอู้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 อย่าเฮ็ดให้น้องแฮงหลายสูมันแฮ่งน้อยกว่าหมู่อยู่หั่น เอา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  วัยรุ่นฟันน้ำนม วัยรุ่นฟันน้ำนมนักเลงฟันน้ำนม อันนี้แน่นี่แน่นั่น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  อื้อไปแล้วบัดนี้ไปแล้ว โอ้ย โอ้ตายนั่นโอ้ยเอา ไปไปเล่นน้ำเขาไปลูกไปเที่ยวยังมาหาตาแม่เลยบัดนี้ ไปเล่นน้ำเขาเล่นน้ำเขาเร็ว มาอีกแล้ว เล่นนอนแนมอยู่ นอนแนมมึงน้องเล่นอย่างเล่นน้ำน้องน้องตัวน้อยโพด เพิ่นนี่ไหม กล้า หลายอย่าไปไกลพญากาได้ลูกพญากาบ่มักเด็กน้อยพญากาอยากอันนั้นพญากาอยากเอาตำแย่แมวกินตำแย่แมวนี่เอากินเข้าไป ไปไกลพญากาลูกหึ ไปไกลพญากาเด้อ ไกลพญากา นี่มาลูกมาไปเล่นน้ำเขาคุณแม่ว่า ไม่ต้องมาหาเขาดอก เพิ่นไปเล่นน้ำเขาพุ่น ให้น้องเล่นน้ำอันนี้เพิ่นนี่เล่นมาหาแต่แม่นี่แหละมันเป็นจังได ฮะ มันเป็นจังได หึ อยากนอนอยู่บ่หึอยากนอนอยู่บ่หึ ไปเล่นน้ำเขา เที่ยวมาหาตาแม่ จะเห็นเขาไปเที่ยวมาหาตาแม่ เอ้ยเหม็นแมวน้อยมาอาบน้ำ โอ้ยเหม็นแมวน้อยมาโอ้ยเหม็นแมวน้อยมาอาบน้ำดิ น้ำก็ไม่อาบร้อนก็ร้อนน้ำก็ไม่อาบ อืม Thank you. หืม จิ๋ว Thank you, thank you. โอ้ยชุดหล่อ ไอชุดหล่อเอ้ยหืม ชุดหล่อ อุ้ยอุ้ยทับน้องอุ้ยทับน้องหืม หืม หืม หมาน้อยน้อยหนึ่งหมาน้อยน้อย หมาน้อยน้อย หืม อืมแต่ลุงจิ๋วได้ลูก ลุงจิ๋วสินอนทับบักหลาเด้ลุงจิ๋วบ่หายดอกแต่ว่าลุงจิ๋วสิทับ เนาะ <laughs> เอานั่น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 มาแล้ว นี่แน่นี่แน่ <laughs> โอ้ยฮักหลานวะลูก บักหลาฮักหลาน ฮักหลานหน่อย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปหมุนนมลุงจิ๋วเด้อลุงจิ๋วบ่มีนม หืมลุงจิ๋วบ่มีนมลูกอย่าไปกินนมลุงจิ๋วเด้อกินนมลุงจิ๋วเด้อลุงจิ๋วบ่มีนม อย่าเฮ็ดน้องรู้ซ่า อุ้ยตายแล้วติงโอ้ยเนาะสูหือจะมีเฮ็ดน้องแห้งเนาะ เฮ้ย ไปเล่นน้ำมันลูก มาเล่นอยู่กับตาเฮาติ อยู่กับตาเฮาติโอ้ยได้มองเล่นไหมแล้วเว้ย โอ้ยโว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 ้ย ต้องเลยรังแกน้องรังแกน้อง หยอกน้องแห้ง ห้าบาทสิบบาทครับยังติดหัวนี่เบิ่งกันนะ เว้ย เอาเอาเอาอยากออกมาลูกเฮ้ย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 ห้าบาทสิบบาทครับห้าบาทสิบบาทครับแม่จะเอาออกเบิ่ง ยาวแล้ว จบคลิปดีกว่าจบคลิปดีกว่า ยาวแล้วจบคลิปดีกว่า ไหนบ๊ายบายจิลูกเอาโอ้ยเนาะ งงเลยยังวะ เอามาสิมาจบคลิปให้แม่กันนะจบคลิปดีกว่าจบคลิปเอามองกล้องหน่อยสิลูกบ๊ายบายยาวแล้วเอาโอ้ยลูกกับภาษาเมื่อกี้เลยวะ ไปดีกว่าไปจกพุงไอ้หมูอ้วนดีกว่า หันมาบ๊ายบายจบคลิปเร็วๆเร็วๆจบคลิปดีกว่ายาวแล้วโอ้ยเนาะ โอ้ยขี้โพนะว้าย ว้ายว้ายเอาเอาเอาบกวนแล้วเอาเอานี่ เอากอดรัดฟัดเบี่ยง เอาเข้าไป บ๊ายบาย โอ้ย เอาเอาบกวนแล้วกำลังฟินขอโทษขอโทษเอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ย นี่ดอก รับแล้ว รับตะกร้าแล้ววันนี้ ลูกสายเห็นน้อง เอาเอาเห็นอีแม่ลูกมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ น้องน้อยน้อยอยู่นั่น หอย หอยมันขี้ดื้อลูกเอาเนี่ย โอ้ยอึ้งนอนอยู่เฮ้ยแมวน้ำ <laughs> ให้น้องเล่นน้ำ น้องเล่นน้ำ อัน แซ่บบ่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว่าที่ถามว่าแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่นั่น โอ้ย เอาซะเอาเอาเข้าไป นี่ หืม อืมอืม แซ่บหลายแซ่บคัก โอ้ยอย่ามากวน แม่อย่ามากวนนี้ กำลังฟินอย่ามากวนหนู อย่ามากวน น้องอย่าไปไกลเพิ่นเด้ น้องอย่าไปไกลอ้ายลูก อ้ายกำลังฟินมึงมึงมึงหน้ามัน มึงหน้ามัน โอ้ยไปแล้ววันนี้ ไปแล้ววันนี้